ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะตอนนี้แอดมินนกนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็เลย มาท่องเที่ยวนะคะตอนนี้มาถึงสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ มายืนอยู่ริมน้ำนะคะนั่นคือ Häckevägen นะคะ ก็ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าภาษาสวีเดนแอดมินนกไม่ค่อยจะสันทัดนะคะตอนนี้มาอยู่ที่ริมน้ำนะคะเดี๋ยวโชว์กันเลยนะคะ Häckevägen นะคะชื่อนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมด้านหลังนะคะจะเป็น น้ำนะคะ โอเค ก็แอดมินนกอยู่ที่ริมน้ำนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Häckevägen นะคะ โอเคเนาะ ไปดู ความสวยงามกันเลย เป็นสถานที่ที่ แอดมินนกคิดว่ามันก็โอเคนะ มันเป็นธรรมชาติอะค่ะ พอดีขับรถผ่านมานะคะก็เลย ให้ชมเลย ความเป็นธรรมชาติ สองฝั่งนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ โอเค รถก็จอดรออยู่แล้วนะคะ ลมค่อนข้างแรงค่ะ ให้ดูเลย ริมตลิ่งก็มี พันไม้สีม่วงนะคะสวยงามมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นผู้หญิงไทยเขาบอกว่า พันไม้ชนิดนี้มัน สามารถทานได้นะสามารถกินได้ ดอกสีม่วงสวยมากๆเลยค่ะ ดอกสีม่วงนะคะ แล้วก็มีดอกสีขาวด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มี สีออกส้มๆชมพูด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ ให้ดูกันเลย โอเค สีม่วงนี่แอดมินนกชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็มี ดอกสีเหลืองนะคะ สีเหลืองแล้วก็ สีชมพู สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่โชว์พันไม้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ มาชม บรรยากาศความเป็นธรรมชาติกันเลยค่ะ ตอนนี้แอดมินนกก็มายืนอยู่ ริมน้ำแล้วนะคะ ยืนอยู่ข้างบนหินค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ น่าจะเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านที่ เรียกว่าหมู่บ้านชนบทก็ได้นะคะเพราะมันอยู่ห่างไกลความเจริญนะคะ ก็คงจะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะ ตามที่คุณนกได้ดูจาก ตู้รับจดหมายนะคะ มีทั้งหมด 11 ตู้นะก็คือ เขา คงจะอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณ 10 11 หลังนะคะ โอเค เนาะให้ดูริมน้ำกันเลยนะคะ ดูความสวยงามกันเลย ดูเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีก สถานที่หนึ่งนะคะก็คือ Häckevägen ถ้า อ่านชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยค่ะเพราะว่า ภาษาสวีเดนค่อนข้างที่จะอ่านยากเนาะ โอเค เฮ้มีความสุขมากเลย โชว์เพื่อนๆนะดูธรรมชาติกัน เนาะ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศรอบนอกกันเลย อยู่ริมน้ำ เฮ้ อยู่ริมน้ำค่ะ อันนี้ เนาะ โชว์ริมน้ำก็มาโชว์พืชกันนะคะ พืชที่ หญิงไทยที่อยู่ต่างแดนเขาบอกว่าเป็นต้นกระเทียมนะคะ อันนี้แอดมินนกก็ไม่มั่นใจเนาะ เขาบอกว่าทานได้นะคะ แต่แอดมินนกก็ไม่เคยทานเนาะ เนี่ยเขาบอกว่าเป็น ต้นกระเทียมป่า สามารถทานได้สามารถกินได้นะคะ คือพูดง่ายๆก็คือประเทศสวีเดนนี่ มี พันไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ป่าแล้วก็ พืชนะคะที่สามารถที่จะ กินได้นะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ แอดมินนกเห็น หญิงไทยที่อยู่ประเทศนอร์เวย์เขาโชว์เนาะ เขาโชว์เขาบอกว่ากินได้นะ ตอนนี้ต้นอ่อนเลยนะ แอดมินนกก็ไม่ค่อยมั่นใจก็เลยไม่กล้าเก็บกินนะคะ เนี่ยค่ะโชว์กันเลย แต่แอดมินคิดว่าใช่นะที่เขาโชว์กันนะ น่าจะเป็นต้นอันนี้นะคะ ที่ว่า สามารถที่กินได้นะ แต่แอดมินไม่กล้าเก็บนะเพราะไม่เคยกิน ก็โชว์กันเลยนะคะ Häckevägen นะคะที่นี่ ชื่อนะคะ ให้ดูกันเลยว่า ธรรมชาติสวยงาม ขนาดไหนอะ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะก็คือที่คุณนกไปยืนเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้ยสวย ทุ่งหญ้าสีเขียวแล้วก็บ้านนะคะ ว้าวว้าวสวยมาก เดี๋ยวเราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เห็นลิบๆนะคะ นั่นก็จะเป็นบ้านคนนะ แอดมินนกยังเข้าไปไม่ถึง ก็เลยโชว์อยู่ด้านนี้ก่อน อันนี้มันจะตัดกับแสงแดดนะคะ มันก็ภาพมันจะมัวนิดนึงนะคะ จะไม่ย้อนแสงนะคะ ถ้าย้อนแสงแล้วภาพมันจะมืดนะคะ แล้วมันก็จะดูไม่สวยงาม โอเค ก็โชว์กันแล้วเนาะ ความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติ ในที่สุดก็ต้องมาจับภาพดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกสีเหลือง สวยงามมากค่ะ บอดี้การ์ดของแอดมินนกไม่รู้ไปไหนนะคะ มาเจอดอกไม้อีกแล้วค่ะ สีม่วงสวยมากค่ะ อันนี้คือรถคันโปรดนะคะ สีแดง เดี๋ยวแอดมินนกจะขับรถเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าเห็นหมู่บ้านอยู่หลายหลังเลยนะ จะไปดูนะคะ บางทีก็อาจจะมีทิวทัศน์นะ ทัศนียภาพสวยงามให้ได้ทำคลิปวิดีโอต่อนะคะ ค่ะ นี่แอดมินนกก็อยู่ริมน้ำนะคะ เรามาชมความสวยงามความเป็นธรรมชาติกันเลยค่ะ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ดูกันเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินนกอยู่ริมน้ำนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอเค ตอนนี้อยู่ริมน้ำนะคะ โอ้ย ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะ Häckevägen นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Häckevägen สวยงามมากเลยค่ะ โอเค ว้าวว้าวว้าว อันนี้ก็จะย้อนแสงนะคะ กลับมาที่เดิม โอเคนะ ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ Högövägen นะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ